ก็มาดูสวนฝรั่งบ้านโนนมะกอกใช่ไหมครับ บ้านโนนมะกอกเออบ้านโคกมะกอกขอโทษที
โค้งโค้งมะกอกตำบลเมียงปราสาท
ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงโคราช อันนี้
ไอ้นายมีหน่วยพอกินได้ไหมเรา มันมัน
<laughs> อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรลุงลุงชื่ออะไรเนาะ
คือ บัวลอย
จุ่มบัวลอยก็ลูกชายมาช่วยตอนนี้ทำอะไรครับตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
ทำละลานมัน
ลานให้มันแบบ
เวลานั้นเองได้มัดหอยได้กิ่งมันน้อยมันหัก
อ๋อ
เองก็หอยก็ลาวขึ้น
โอเคครับ ทีนี้ก็ ปีที่แล้วได้หลายไหมครับอันนี้หรือปีไหน
อันนี้เพิ่งได้ห่อปีนี้ครับ
อันนี้ปีที่สองเนี่ย
ปีที่สอง
ปีที่สองได้ได้ขายจากรุ่นยังครับเนี่ย
ขายแต่ว่าบันไดห่างๆต้นมันน้อยครับ
อ๋ออันนี้ก็อันนี้พันธุ์อะไรครับลุง
กิมจู
กิมจู
ครับ
แล้วนี่ก็โลเท่าไหรครับถ้าไปขาย
โอ้ก็ขายบ้านนอกเองแค่ยี่สิบห้าบาท
อ๋อ
ขายง่ายๆ
มีจักต้นครับลุงต้นนี้บ้านเอง
อัน ทั้งหมดหมูน้อยได้มาตกเจ็ดสิบต้น
เจ็ดสิบต้น
หมูใหญ่มันได้แค่ยี่สิบกว่าต้นยี่สิบแปดต้น
อืมอันนี้ก็ วันนี้น้ำวันนี้น้ำมันเหอะมันโอ่งมันเออเออเออขึ้นมา
ตกเลยมันโอ
มันฝนตกหรือว่าน้ำมันไหลครับ
หวานตกมันหวานหวานนี่
อันนี้มัน แต่นี่เกิดเราทิ้งไว้นานๆมันจะมีปัญหาอะไรไหม
น้ำนะ
ครับ
ฝรั่งไม่ไม่ค่อยมีปัญหา ปีกายนี่
อ๋อ
ปลูกพอปลูกแต่รัดสำนี่ดิ น้ำเคียงงาม
นี่เราตายไหม
ก็นี่เดี๋ยวมูนี่เดี๋ยวเหลือเนี่ย
รอดเนี่ยโอ้แสดงฝรั่งนี่รอดนะเนี่ยเนาะ
รอด รอดกะว่ามันตายหมดเลยครับ
นี่โอ้แสดงว่า
ปลูกอย่างอื่นเรียบร้อยหมด
อืม โอ้เขาท่าเขาท่า
ฝรั่งมันคือที่ชอบน้ำ
เนาะ
ครับ
เออเขาท่าเขาท่าแต่มีประสบการณ์ละพวกกล้วยฝรั่งนี่อยู่รอดเนาะ
กล้วยกล้วยก็นานหลายไม่ได้นะกล้วย
เนี่ยเน่าเหมือนกันนะ
เน่ากล้วยเน่า
โอเคครับ
มะพร้าวก็เน่าคือกัน
มะพร้าวก็เน่า อันนี้
มะพร้าวถ้าปลูกใหม่นี่เน่าหมดครับ
อันนี้ก็ต้นน้อยๆปลูกใหม่
นั่นเด้อันนี้ปลูกใหม่อันนี้
พันธุ์อะไรครับลุง
กิมจู
กิมจูไอ้ใส่ขาวๆเนาะ
นั่นเด้
กินอร่อยกรอบๆเนาะ
นู่นนี่พันหนึ่งพายต้นนู่นนั่นนั่นนั่นเขาเรียกอะไรนายหงเป่าฮือนู่นมีต้นหนึ่ง
เนี่ย ไอ้เดี๋ยวไอ้ใส่แดงๆอันนี้
นั่นเด้นั่นนั่น
โอ้กำลังงามเลย
หงเป่าฮือนั่น
เริ่มติดผลแล้วเนาะ
ได้
ผงเป่าซื้ออะไรเนี่ย
ติดแค่นั้นแต่ว่ามันไม่ค่อยดกอย่างมูนี่
อ๋อแต่ว่าเอาแต่ลูกมันใหญ่เนาะ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ ไอ้นายช่วยเพาะทำอะไรลูก ตอกหลัก
ดอกรักดาช่วยตีลาวดานั่นดิ
โอเคครับวันนี้ก็มาเยี่ยมลุงลุงอะไร
ลอย
ลุงบัวลอยกับบ้านโค้งมะกอกกลับมาดูว่า
อ่าเรียก
ไหนฮะ
ชื่อแม่เขาเด็ดลูกเขารู้จักแสงอรุณแต่ว่าชื่อเล่นชื่อน้อย
แม่แสงอรุณ เนี่ยตอนนี้กำลังอันไหนก็เวลากันห่อแล้วห่อตั้งแต่น้อยๆไปนี่ครับ
อ๋อนี่
ห่อนี่กันอะไรเด้งครับกันขโมยเลย <laughs> เดี๋ยวกันแม่ง
กัน กันแมงกันแมง
<laughs> ขโมยมันมีขโมยเนาะบัดเองเออห่อจะน้อยเลย
ครับ หัวน่ะห่อเท่าลูกนู่นนู่นนู่นนี่ยังไม่ได้ห่อเลยนู่น
อืม
ไปดูใกล้ๆกันเลย
โอเคครับ <laughs> ให้ลองจิ้มอีกอันหนึ่งถุงปอสีครับ
มันไม่ตุกมันไม่แก่ดีก็ไปจิ้มน้ำพริกจิ้มพริกกิ
นู่น ลูกใบใหญ่อันนี้ ครับ
นั่นเด็กหอกำลังตามหน่วยนั่นเด็กนั่นนั่นนั่น
อ่าเน้นหน่อยๆเนาะแบบนี้ก็พอแล้วเนาะลุง
นั่นเด็กหอเด็กสำนัก
อ่า
ยังไม่มีเวลาห่อครับ
ลุงมีเทคนิคการสมมติว่ามันออกดอกให้ลูกมันติดลูกดีๆมันมีเทคนิคไหมหรือว่าปล่อยตามเลย
บอยก็ทำตามธรรมชาตินี่
เนี่ย ปุ๋ยก็ใส่
ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยทั่วไป
ปุ๋ยคอกปุ๋ยนา
ปุ๋ยคอกดาปุ๋ย ของไอ้ ปุ๋ยชีวภาพดาปุ๋ยเคมีดานิดๆหน่อยๆนั่นดิ
สิบห้าสิบห้าสิบห้าเนาะ โอเค โอเคครับอันนี้หงเป่าสือนะครับใส่แดง
มันยังไม่แก่หรือแม่อาจารย์มันมันติดห่าง
อืม อ๋อที่ไม่เป็นไรครับลุงโอเค
ลองไปกินดู
ไม่ไม่ต้องลุง <laughs> อาจจะให้กินอีกแหละ
อ้าว
<laughs> อ่า
มันยังไม่แก่เขียวอยู่
ก็ได้มา ชมบ้าน
เดี๋ยวหาว่าได้กินสักหน่อยต้องหน่อย
บ้านลูกศิษย์ครับ <laughs> นู่นกำลังช่วยเพาะทำไอ้ ข้าง
ทางฝรั่ง
ข้างข้างฝรั่งครับอ๋อวิธีการก็คือต้องให้มันแบบ ออกไปชายย่อยแบบนี้เนาะยังไงมันกันกันมันหักเนาะ
ครับ การมันหักนี่นี่
อ๋อ
หมูนี่ไหนหอยอย่างนี้เพราะอาจารย์
ครับผม
เองก็มัดติดนี่ พอติดหน่วยใหญ่ๆแล้วมันจะหัก
อ๋อเราต้องมัดเนาะ
นั่นดิ ต้องมัดไว้ รุ่นก่อนมาติดลูก ไม่ได้มีเวลาทำหักตั้งหลายกิ่ง
อืม
ทุกปีหรอก
ให้ไปจิ้มอีกแล้วลุง
กินพริกอ่ะ
ครับพอแล้วครับผม <laughs>
เดี๋ยวหาสักสี่หน่วยเลย แล้วก่อนครับ
แป้นอะไร
เป็นพิจิตรไอ้แนวหน่วยใหญ่แต่ว่าเม็ดมันหลายกว่านี้
อ๋อมันไม่อร่อยเนี่ย
อร่อยคือกัน แต่ว่าข้อให้ใหญ่เองเลยซื้อพันธุ์นั้นนี่มาปลูกแยก
แต่อันนี้เขาชอบกินหลายเนาะกันไหนก็เห็นมันกรอบ แล้วก็
ไอ้หมูนั่นก็ขายดีคือกันเองขายยี่สิบอาจารย์
นี่อืม โอเคครับวันนี้ก็ขอบ
ยังไม่ทุกดีดอก
เอาวันนี้ก็
กินไปพริกอ่ะ
มาเดินเล่น <laughs> มาเที่ยวเล่นก็ <laughs> ลุงให้ไปชิมครับ
เดี๋ยวไปล้างน้ำสักคอง
ครับ ขอบคุณครับวันนี้ก็มา
ยังไม่มาก หัวน้ำที่มาลาดเนี่ยถ้าน้ำลาดก็เสียเลยเลยหน่วย
อ๋อน้ำอะไร
ลาดก็ลาดตรงนี้ก็เชียงนี่แล้ว
น้ำเออขึ้นมาเนาะตอนนี้น้ำกำลัง
หน้าบ้านเข้าไปบ้านเลยจ้าบ้านก็ไม่ได้ปูน
ตอน ครับตอนนี้น้ำกำลังมานะครับ มาคอยให้กำลังใจครับแต่ฝรั่งกับอันนี้น้ำได้อยู่ครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ